สวัสดีครับ อิสานบ้านโคกน้อย มื้อนี้ก็ได้เมนูต้มกบใส่บักสังครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ เมื่อวานก็ได้ไปซิดกบมาครับ ไปล่อกบมา ได้กบมาก็บ่หลายครับ เป็นจำนวนพอได้ต้ม ทีแรกว่าสิป่นแต่เมื่อวานนี่แหละ ก็สิได้มาต้มใส่บักสังครับพี่น้อง แล้วก็ได้มีตะไคร้ มีพริก มีหัวหอม มีบักสังอะ ขาดบ่ได้คือผักกะแยงเนาะครับเนาะ ผักคู่บ้านคู่เมืองบ้านโคกน้อยของภาคอีสานเฮา ต้มน้ำไว้ครับ น้ำกำลังเดือด ใส่น้ำปลาร้านำจักหน่อยครับผม นะครับผม สำหรับถ้าน้ำเดือดแล้ว เราก็เอาเครื่องลงครับ บาดนี้ ใส่ตะไคร้ลงไป ครับ อนุญาตครับ ใส่มือเลย ครับ พริก ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง เอารอครับ ให้น้ำเดือด ทีนี้ก็จะได้ใส่ผักกะแยงครับ ผักกะแยง นะครับ เดี๋ยวปิดฝาไปก่อนนะพี่น้อง น้ำเดือดสักพักหนึ่งก็เปื่อย คิดว่ากบเปื่อยแล้วพี่น้อง ต่อไปก็ใส่ผักกะแยงลงไปครับ โคน นี่ครับ เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ สวยมาก สวยมาก เสิร์ฟครับพี่น้อง ต้มกบรสเด็ด มาไปเสิร์ฟ